หกราศีที่กำลังจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี สวัสดีครับผมอาจารย์เป้สำนักปู่ฤๅษีร้อยแปดครับในคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโหราศาสตร์กันบ้างครับ หกราศีใดนะครับที่ผมกำลังจะพูดถึงในวันนี้ที่ท่านมีเกณฑ์จะได้เป็นเศรษฐีใหม่ นะครับเนื่องจากดาวพฤหัสกำลังจะโยกย้ายในวันที่แปดเมษายนนี้เตรียมตัวรวยเตรียมตัวเป็นเศรษฐีกันได้เลยครับ หกราศีที่ผมกำลังจะพูดถึงในวันนี้ก็ได้แก่ราศีมีนราศีกุมราศีกันราศีตุลราศีพฤษภราศีพิจิกครับผม หกราศีนี้ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกท้อแท้นะครับหมดพลังหมดกำลังใจในการทำงานรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนะครับในการหาเงินหาทองนะครับหรือ เพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะทำธุรกิจกิจการงานใดๆใหม่ๆก็ทำไม่ได้นะครับ ติดขัดติดบ่วงติดปัญหาติดห่วง ติดในเรื่องของคนข้างหลังนะครับ ตอนนี้ครับเตรียมตัวกันให้ดีครับ หลังเมษายนนี้ครับ เขาเรียกบอกเขาบอกว่า ฟ้า หลังฝนย่อมสดใสแน่นอนครับนะ เพราะว่าหลังจากหลังจากที่ดาวพฤหัสและดาวยาหูเนี่ยโยกย้ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงกำลังโยกย้ายเนี่ยมันจะมีแรงกระเพื่อมนิดหน่อยนะครับ ก็ให้ประคองตนรออีกสักนิดหนึ่งหลังเมหลังเมษายนนี้นะครับ ดวงของท่านกำลังจะปรับเปลี่ยนนะครับดวงชะตาให้การเงินการทองของท่านนะครับมีความแข็งแรงมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับหาเงินหาทองก็ง่ายก็คล่องขึ้นนะครับจากที่เคยมีอุปสรรคปัญหาก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับทำให้ท่านดำเนินกิจการดำเนินธุรกิจต่างๆทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะครับไร้ซึ่งอุปสรรคนั่นเองนะครับ และ แถมยังมีในเรื่องของโชคลาภขึ้นมาอีกด้วยครับโชคลาภนะครับที่เขาเรียกว่า จะส่งผลให้ท่านเนี่ย อาจจะมี เขาเรียกว่ามีดวง ได้รางวัลใหญ่ก็เป็นได้นะครับ และข้อดีของดาวพฤหัสอีกอย่างหนึ่งนะครับที่กำลังจะย้ายมาเนี่ย จะส่งผลในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างครับจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับหยิบยื่นมือเข้ามานะครับช่วยเหลือเราให้คำปรึกษาต่างๆกับเรานะครับให้เราทำ อะไรก็ เขาเรียกว่ามีแบ็คอยู่เสมอนะครับและสำหรับท่านใดนะที่คิดว่าที่เคยคิดว่ากำลังจะลงทุนอะไรหรือขยับขยายกับกิจการงานใดๆนะครับ ช่วงนี้ครับ ลงทุนได้ครับ แต่ต้องขอเตือนไว้นิดนึงนะครับในการทำธุรกิจนะครับต้องบอกเลยว่า ธุรกิจทุกธุรกิจย่อมมีความเสี่ยงเสมอครับนะก็ขอให้ทุกท่านดำเนินธุรกิจโดยความไม่ประมาทละกันครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ในราศีใดๆนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองนะครับขอให้หมดอุปสรรคปัญหาขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยและสำหรับที่ท่านใดนะครับที่กดแชร์ให้กับผมขอให้ท่านนั้นรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับและก็ถือซะว่าเป็นค่าครู ให้กับผมด้วยครับ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเลยนะครับต้องขอบอกเลยว่าจะเป็นกำลังใจให้กับผมอย่างมากเลยนะครับถ้าท่านกดแชร์ให้กับผมนะครับจะทำให้ผมมีกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆมีความรู้ดีๆแบบนี้ออกมาบอกกับทุกท่านอีกครับนะแล้วก็ท่านใดนะครับที่มีความสงสัยในเรื่องของไสยศาสตร์ก็ดีนะครับโหราศาสตร์ก็ดีฮวงจุ้ยก็ดีนะครับสามารถคอมเมนต์มาสอบถามผมกันได้ครับผมก็จะกลับมาตอบคำถามให้กับทุกๆท่านเลยครับ สำหรับคำถามใดนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับผมก็จะเอากลับมาทำเป็นคลิปเผยแพร่ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับ ผู้อื่นด้วยครับนะแล้วก็ตัวท่านเองก็จะได้บุญได้กุศลนะครับได้บารมีนะครับจากการทำทานด้วยปัญญาครับ แล้วที่สำคัญนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะได้บุญอย่างไม่รู้จบเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแห่งไหนนะครับภพภูมิใดนะครับบุญนี้ก็ยังจะส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่ยังมีคนดูคลิปอยู่ครับ